สวัสดีชาวโลก นี่คือ Jokers of Sun ช่องแห่งเรื่องเล่าธรรมชาติ และความรู้สึกที่คุณอาจหลงลืมไป ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Jokers of Sun ด้วยนะ
แม่ยะไม่เคยพูดอะไรกับใคร แต่ผู้คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอ ต่างเคยได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่มีถ้อยคำ ไม่มีภาษา แต่กลับเข้าใจได้ด้วยความเงียบ ความเงียบที่ชัดเจนกว่าน้ำที่กระทบหิน ความเงียบที่ล้างความคิดที่หนักเกินไป ม่านน้ำแม่ยะไหลลงมาอย่างมั่นคง ไม่เร่งรีบ ไม่ลังเล เหมือนเวลาที่ไม่ต้องการให้ใครจับไว้ เธอไม่ถามว่าเรามาจากไหน หรือกำลังจะไปไหน เธอแค่หลั่งไหลผ่านตัวตนของเรา แล้วพาอะไรบางอย่างในใจให้เบาลง ใต้ม่านน้ำมีบทสนทนาที่ไม่มีคำพูด เหมือนเธอกำลังฟังสิ่งที่เรากลัวจะพูดออกไป กำลังรับรู้ความรู้สึกที่เราซ่อนไว้ แล้วกลั่นมันออกมาเป็นละอองเบาๆ ที่ลอยขึ้นไปสู่หมอกเหนือยอดไม้ สายน้ำสุดท้ายที่ตกลงพื้นไม่ได้หายไปไหน มันกลายเป็นเส้นทางใหม่ที่ไหลต่อไปในลำธาร เหมือนความคิดที่ถูกปลดปล่อยแล้วเดินทางไปสู่ความสงบ และเมื่อเราหันหลังกลับจากแม่ยะ เราอาจไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก แต่ภายในกลับเงียบกว่าเดิม เหมือนน้ำตกได้พูดอะไรบางอย่างออกมาแล้ว และเราก็รับฟังมันทั้งหมดแล้วในความเงียบนั้น
ทุกเรื่องราวมีจุดเริ่มต้น และปลายทางที่เต็มไปด้วยความหมาย ถ้าใจของคุณสัมผัสถึงมัน ฝากแรงใจผ่านปุ่มไลค์ แชร์ และติดตามช่องเราไว้ นี่ไม่ใช่แค่คลิป แต่มันคือบทสนทนาระหว่างเรากับธรรมชาติ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Jokers of Sun